หอมดีๆหอมดีๆหอมดีๆหอมมันจุ๊บแก้มกันดิ เอาหนึ่งสองสามเอ้ยจักสั้นแล้วเนาะอันดับให้ทักเจ้าสาวในบัดนี้ได้เนาะ เจ้าเอาหนึ่ง สอง สองหนึ่ง จ้าเจ้าหยอกลิ้นซื่อๆเด้อ เอาหนึ่งสองสาม หอมสามแล้วก็หอมแหละเนาะบอจ้า
โดยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะกลับมาพบมาพ้อกับ YouTube สาววาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้สาววาสนาก็สิได้ไปงานแต่งเนาะมื้อนี้เนาะไปกินบัตรเซินเนาะตอน สิบเอ็ดโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากสาววาสนาไป งานเนาะสาววาสนาสิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งภาพบรรยากาศงามๆสวยๆนำกันเนาะที่งานแต่งเนาะสิได้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันกินบัตรเซินบ้านสวัสดิ์เห็นแนวใดเนาะจากมีอาหารการกินแนวใดแน่จังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ คอยติดตามรับชมส่องสาวาสนาเนาะสาวาสนาจะพาไป งานแต่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยในมื้อนี้เนาะ โดยก็ไปเบิ่งด้วยภาพภาพบรรยากาศสวยงามขนาดไหนเนาะเจ้าว่าเจ้าสาวสิงามส่ำใดเด้จังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยปะไปเบิ่งไปส้มนับสาวาสนาเลยเนาะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเมื่อเนาะแต่งแล้วเนาะ อ๋อเพิ่นก็ มีคนหับบัตรเชิญเนาะ โอ้ย บ่แม่นเจ้าสาวได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยหับบัตรเชิญเนาะ อืมก็กินเหล้าเนาะสาววาสนาก็ได้ โอ้โทษลูกโทษ เพิ่นจะเย็นเหล้าเนาะสาวสีเนาะ
เช็คเช็คหัว
มาลูกปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เราเสิร์ชสบายดี <laughs> เลย
เก้า สิบ เช็ค อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เก้าสิบ
กับ
บ้านเลขที่ห้าห้าห้า
เจ้าสาวยังท่านลงมา
ตำบลหนองไทรจังหวัดอุดรธานีเนาะ
อ้าวพี่
อาถือว่าให้ความหมดความเสื่อนำกันมื้อนี้
สบายดี หลานชายเนาะหลานพี่
เนาะ ก็ถือว่าทั้งผู้ใหญ่เย็นไปสากลให้ทั้งบรรดาแขกประธานรับประทานอาหารเนาะ
<laughs> มาไหนมาผู้เดียวบ่ นั่งน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ถือว่าบทเพลงจากการสอบความตำสอบไฟ
มียำ
ได้มีความยินดี
มีกระปุ้นมีลาบเนาะ
ทั้ง ลูกชายและหลานชายทั้งลูกสาวและหลานสาว
เนาะ
นะเป็นนอกขอให้ลูกแต่บ้านหลานเต็มเมือง
แขกกำลังมาเพื่อนพี่น้องเลย
ว่าอีตังก็ส่งเลยก็เสียเอาหลายแท้สมัยคูเบอร์ดีเอาแต่สองคนพี่น้องเอ๋ยสมัยยุคใหม่พี่น้องเนาะถือว่าสมัยใส่เงินพี่น้องเอ๋ยเนาะถือว่าไปโรงงานโรงเรียนโอ้ยพี่น้องเนาะให้ลูกไปโรงเรียนพี่น้องเอ๋ยใส่แต่เงินเนาะพี่น้องเนาะเออ อาชีพว่าอะไรใหญ่ห่างว่าเป็นไรเป็นสียาวสีเงินปืนผู้ไม่เพราะว่าประเทศหลายปืนเข้าไปมันสีเห็นสีเก็บเป็นงอดต่อเป็นสีปืนยาแพทย์ยาหมอใด
งานเฮ็ดทางไม่ทำมัน
นี่นักร้องมายิง
อยากเทโนลงฮักสู่เพิ่นผู้สาวบ้านเกินลงลบล้อลวง บ้านเดียวกัน
ว้าแซ่บไหมวะ
ไม่ละยานจนน้องอับอาย ว่า
ผมด้วยครอบครัวเอาขอเฮียนเชิญเนาะ
เจ้าสาวก็จะบ่าวออกก่อนนะเนาะ
เออทั้งมาฝ่ายหญิงอยู่เบื้องซ้ายมืออ่าฝ่ายชายอยู่เบื้องขวามือเด้อเป็นเด้อ เจ้าเจ้า อยู่ให้มันถึงตามฮีตสิบสองของสิบสี่ฮีตดีของเจียงเนาะ เอาขอเฮียนเชิญท่านเจ้าภาพฝ่ายหญิงและกับฝ่ายชายเนาะทั้งจากคนลูกตาทั้งสองกับสองฝ่ายเออเอาขอเฮียนเชิญเจ้า เออ เอาขอเฮียนเชิญทั้งเจ้าภาพฝ่ายหญิงและกับฝ่ายชายเนาะพี่เนาะ เอาเกี่ยวไว้เด้อทั้งมือกล้องเด้อเจ้าเอ้ยเกี่ยวมือกล้องไว้เนาะเจ้าเจ้าเนาะ ฝ่ายหญิงอยู่แต่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายอยู่แต่ฝ่ายชายเนาะเป็นเนาะ ฝ่ายหญิงอยู่เบื้องซ้ายมืออาถ้าฝ่ายชายอยู่เบื้องขวามือเนาะเป็นเนาะ เออ เจ้า อามายืนเรียนเรียนกันเด้อเจ้าเด้อเจ้าเจ้าฝ่ายหญิงอยู่ซ้ายมือเออฝ่ายชายอยู่ขวามือกันแล้วกันเนาะเจ้า อ่ามือกล้องเตรียมไว้โลดเนาะ เอ่อทั้งคู่บ่าวสาว เอ่อทั้งเจ้าบ่าวกันรอทั้งเจ้าสาวกันงามลูกออกมางามคือพ่อคือแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs> เจ้าเจ้า เออ เอายับมาอีกก็ได้เด้อเจ้าเด้อทั้งหน้าฝ่ายซ้ายมาทั้งปีกปีกอ่าให้ทั้งฝ่ายยิงบนแน่เจ้าเจ้า เออ เราเป็นเนาะ อาถือว่าออกว่าคบกันเบิดละบ่ เอาขอเชิญนาต่างหน้าทั้งเจ้าภาพขึ้นมากล่าวคำมาให้ทั้งงานบริการบริหารเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
ใจ ทางกายทางใจทางวาจาและทุกสิ่งอย่างก็ขออโหสิกรรมมาในโอกาสนี้ด้วยเนาะอ่า เจ้าจังสั้นแหละ ขอให้พวกท่านทั้งหมดจงมีสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีมิตรภาพกันหักกันมีมิตรภาพกันรับกันรวยทุกทั่วหน้าเลยขอขอบใจ อาเส้นยกจอกเลยเด้อ <laughs> ขอขอบใจ
เอาขอเสียงตบมือเป็นเกียรติให้ทางงานเจ้าคนลูกตาสักสองกับสองภายเท่านี้พี่น้องเอ๋ยเนาะเจ้าเจ้าเอาตบมือให้ลำไม่ด้วยให้โชคให้มาได้ถึงเลขหกโตกันแล้วกันเนาะ เออเอาเพิ่นใจหูปไว้ก่อนเจ้าอ่าเพิ่นยังบ่ทันได้เข้าเด้อเพิ่นใจหูปไว้ก่อนเป็นที่ระลึกอ่าในงานนะสักครอบครัวใหม่ให้แก่ลูกแก่หลานนะให้แก่ลูกลูกชายและหลานชายให้แก่ลูกสาวและหลานสาวกันแล้วกันเนาะเออเพื่อที่ให้ลูกเบิ่งใน ในภายภาคหน้าพี่น้องเอ๋ยอีกบ่เป็นภายภาคหน้าหรอกอีกประมาณมงเบิดปีนี้แหละเพิ่นว่า <laughs> เจ้าเจ้าเป็นพวกแก้วเมียที่ผัวยิบเมียแซว เออนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงพี่น้องเอ๋ยเออเวลากินข้าวเมียแพ้กินก่อนนะเอาผัวที่กินอีกแล้วเมียแก้วกินคอยกินพี่น้องเอ๋ยเนาะ เออเจ้าจากหลังจากเสร็จสิ้นแล้วก็ถือว่าขอเชิญทั้งเจ้าภาพทั้งสองกับสองฝ่ายขอเข้าไปพักผ่อนนะกันนะเป็นเนาะอ่านอกจากนั้นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวยังเด้อเจ้าเด้อเจ้าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวยังอ่ะเนาะเจ้าเจ้าเออถือว่าปินไปทั้งในจบประแขกประธานนะเป็นเนาะเอาพี่น้องเอ๋ยไผเนเห็นดีให้ทั้งเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวหอมแก้มกันพี่น้องเอ๋ยนะเอาเห็นดีบอลเตรียมไว้เด้อมือกล้องเด้อชี้นับหนึ่งถึงสามเด้อพี่น้องเด้อเออนับหนึ่งถึงสามนะให้เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวก่อนเนาะนอกจากนั้นให้เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวเราเป็นรอดเออเอาหนึ่งสองสองครึ่งโอ้โหกันโอ้โหกันก็มีแต่คนต้องคู่กันแล้วสั่นแล้วพี่น้องเจ้าหนึ่งสองสามโอ้ยเอาแพ้กันไหมแพ้กันไหมหอมดีๆหอมดีๆหอมดีๆหอมมันจุ๊บแก้มกันดิเอาหนึ่งสองสามเอ้ยจังสั้นแล้วเนาะอันดับให้ทักเจ้าสาวได้บัดนี้ได้เนาะเจ้าเอาหนึ่งสองสองครึ่งเจ้าเจ้าหยอกลิ้นซื่อๆเด้อเอาหนึ่งสองสามหอมสามแล้วก็หอมแหละเนาะบอลเจ้าเจ้าเอาขอเสียงตบมือเป็นเกียรติให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้กันเด้อพี่น้องเด้อนักซอยกันหับยามซอยกันดึงนะพี่น้องเอามามอบเพลงนะที่ว่ามามอบแบบระบบสามัคคีให้ทั้งคู่บ่าวสาวฟ้อนระบบสามัคคีม้วนม้วนน้ำกันได้ณโอกาสดีเนาะ
เอาฟอนละวงกันเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อเอาขอเซิร์ชแขกทุกตัวทุกตังกันแล้วกันเด้อฟอนละวงเป็นหมู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวขอเซิร์ชขอเซิร์ชเด้อ เมื่อท่านทั้งสองหมายปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้วแน่แล้วก็ควรสุขสันต์หวังร่วมชีวิตจิตใจไว้อกเดียวกันต่างก็ชักหายไปฝันถึงวันวิวาห์พ่อแม่ญาติมิตรต่างคิดต่อเติมเสริมสร้างช่วยเป็นภาระทุกอย่างให้สมดังปรารถนาให้คู่สมล สมฮักสมดังว่า พี่น้องเพื่อนฝูงทั่วหน้า ต่างก็พาให้อวยพรใส จงของหักให้ยืนยาวมัน จงอย่าแปรผัน สัววันแก่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทอง ขอจงเนืองนองหลั่งไหล แม้เกิดได้ลูกหญิงสา ให้เลิศด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้ว แน่แล้วก็ควรสุขสันต์ แม่อย่าพลังพลาดเมืองกันแล้วกันเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อ เจ้าบ่าวก็รอเจ้าสาวก็งามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จงของหักให้ยืนยาวมัน จงอย่าแปรผัน จนวันแก่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทอง ขอจงเนืองนองหลั่งไหล แม้เกิดในโลกหญิงสา ให้เลิศด้วยปฏิภาณ
เอาขอบใจทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอเสียงตบมือเป็นเกียรติให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเฮาเด้พี่น้องเอ้ย ว่าเกเรอีตาโกโซไก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวหยอกกันได้กี่ได้ เนาะ <laughs> จ้าจ้าขออนุญาตบาทครับน้ำลาย
จัดให้ ลองเนาะ
คอยอายหลายปีบ่ ลืมหัวสู่ที่เคยอยู่ร่วมกัน กลับคืนบ้านเกิดเถิดอายอย่าลงลืมเราอีกโอ้ยบ้าน
สวาสนาก็จะได้เมื่อเนาะบัดนี้ฮ้อนเนาะเพราะว่าบ่ได้กินเบียร์น้ำเพิ่นเด้เนาะ
อยู่สู่ น้องบ่ทำใจมันโอ้ยลอวันอายกับตาวได้ยินเสียงหีบในเรือเจ้าฟ้าวไว้หันหน้าแม่นตาวมาโอ้ย
ตู้หับบัตรเชิญเนาะเวลาไผมากับป้อนใช่บ่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยอากาศก็อบร้อนอบอ้าวเนาะสามารถก็สิขอเดินทางเมื่อสะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ สิกลับบ้านสะก่อนบัดนี้เนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในเนาะเพราะว่าสามารถก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเลยเนาะ ก็สิขอตัวซ้ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี